สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ บ่ายสองครึ่งเป็นต้นไปนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคู่แรกนั้นก็จะเป็นมวยแก้มืออีกครั้งนะครับยอดกันยานครศรีพบกับทนานเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยพิกัดน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่ปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นเพชรสามเพชรมวยไทยยิมพบกับทางด้าน เด่นเมืองจันทร์ปอมงคลอินพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ คู่ที่สามอเล็กสิงห์มาวินพบกับทางด้านเยี่ยมยุทธปอมงคลอิน เป็นการป้องกันแชมป์ของอเล็กนะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์ และคู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นวันชัยน้อยสอทองเหี่ยวบางแสนพบกับทางด้านเด่นศิษย์นายกทิพย์ตะพงศ์ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ และคู่ที่ห้านะครับเพชรสองเพชรมวยไทยยิมพบกับทางด้านออมสิน สิงห์คลองลานพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ นี่คือคู่มวยในวันนี้นะครับต่อไปมาดูน้ำหนักครับคู่แรกนั้นยอดกันมา หนึ่งร้อยสี่จุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง เพชรนพเดชมา หนึ่งร้อยสี่จุดหก ลดไป ศูนย์จุดหก เพชรสามเด่นเมืองจันทร์มาหนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่าพิกัดอเล็กมาหนึ่งร้อยห้าปอนด์เท่าพิกัดเยี่ยมยุทธมาหนึ่งร้อยห้าจุดสี่ ลดไป ศูนย์จุดสี่ วันชัยน้อยมาหนึ่งร้อยสิบเก้า มาหนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ เด่นมาหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสอง ลดไป ศูนย์จุดสอง นี่คือน้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับต่อไปมาดู ราคาเรทนะครับ ราคาเรทนั้น คู่แรกนั้นยอดกันเป็นต่อสิบเก้านะครับเพชรสามเป็นต่อสามสองอเล็กเป็นต่ออยู่ที่สามหนึ่ง วันชัยน้อยเป็นต่อห้าสองนะครับ นี่คือราคาเรทมวยประจำวันนี้ แฟนคลับก็ลืมครับที่ผมแนะนำอยู่ตลอดนะครับ แอปพลิเคชันสองสี่ไลน์พักยกระบบอัตโนมัตินะครับสิ่งดีที่ผมแนะนำ ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วแฟนคลับเข้าไปกรอกข้อมูล เพื่อสมัครได้เลยนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ที่ตรงนี้ราคาเรทเปิดมาก่อนมันชกสองวันสามวันเลยนะครับโดยเฉพาะช่องสามบอมน้อย ช่องเจ็ดสีซึ่งเป็นรายการมวยยอดฮิตของแฟนมวยนะครับ เปิดมาก่อนมันชกสองวันสามวันเลย แล้วก็รายการมวยวันนะครับเปิดมาเป็นอาทิตย์เลยเข้าไปดูเข้าไปจดข้อมูลไว้นะครับนำมาเปรียบเทียบกับ ราคาเรทหลังการชั่งน้ำหนักว่า ใครมาดีไม่ดีเรทไหลต่อไหลรองไปทางไหนนะครับเราจะรู้เห็นด้วยตนเองนะครับไม่มีใครหลอกเราได้เข้าไปดูได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ที่ตรงนี้ ราคาร้อยละบาทสองร้อยละบาทเปิดให้เราเราตัวบางทุน ใช้สิ่งดีที่ตรงนี้เป็นหลักประกันในการหาเงินหาทอง เลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับแล้วก็พี่น้องที่อยากเป็น แฟนคลับที่เป็นพี่น้องร่วมใจขายพีเคสองสี่นะครับเป็นกลุ่มไลน์ ที่ตรงนี้ก็จะมีราคามวยมีน้ำหนัก มีฟอร์มการชกมีมวยรักมวยชอบจากเกจิอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็ มีราคาสดๆส่งให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับอยากเป็นพี่น้องร่วมใจขานี้ก็บันทึกเบอร์ผมครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ขึ้นไลน์ ทักมาได้เลยบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมใจขา เอส พี เค สองสี่ พวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวนี้มีพี่น้องร่วมใจขาอยู่ สองพันแปดร้อย กว่าท่านนะครับต่อไปมาดูมารักมาชอบผมเลยนะครับคู่แรกนั้นยอดกันกับเพชรนพเดชยอดกันตัวเล็กรวดเร็วฝีมือดีนพเพชรนพเดชเนี่ยลูกชายเจ้านพเดชสิทธิ์กวีเจ้าขาด่านนะครับ คนหนึ่งฝีมือดีรวดเร็วฉลาดคนหนึ่งสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บ ยอดกันไฟนี้มาซ้อมอยู่สิงห์มาวินส่วนเพชรนพเดชเนี่ยซ้อมอยู่ที่สุขภาพกุมประกันที่สระบุรีคู่นี้ เปิดหัวมาเรทเปิดแค่สิบเก้า น้ำหนักวันนี้ดูเสียเปรียบแต่ว่าความเร็ว ฝีมือลูกฉลาดผมมองว่าดูดีกว่า ครบวงจร เรทเปิดมาแค่นี้เป็นทีเด็ดในรายการครับยอดขันช้างนครศรี คู่ที่สองครับเพชรสามเพชรมวยไทยยิมกับเด่นเมืองจันทร์เพชรสามนี่มาซ้อมอยู่เกตเพชรครับไฟนี้ส่วนเด่นเมืองจันทร์ เมืองศรีเกตมาซ้อมอยู่ที่บุรีรัมย์เขาในเหนียวหนึบ ฝีมือดีแต่ว่าความมั่นคงน้อยคนละเรื่องนะครับ กระดูกดีฝีมือดีครับสำหรับเด่นเมืองจันทร์แต่ว่าขึ้นบนเวทีแล้วคนละเรื่องเป็นทีเด็ดตัวที่สองครับเพชรเมืองเพชรมวยไทยยิม วันนี้ผมมองว่าดีกว่าครบวงจร มาดูคู่ที่สามครับป้องกันแชมป์อเล็กสิงห์มาวินหรือเจ้าอเล็ก ยอดยุทธมวยไทย เขาในเหนียวหนึบมันหนักศอกคมนักชกลูกครึ่งฝรั่งเศสตัวนี้หนักแรงทุกลูกรวดเร็วส่วนเยี่ยมยุทธนี่สูงยาวฝีมือดีประเภทนอกได้ในดีกระดูกมวยไม่เป็นรองครับใกล้เคียงกัน คู่นี้อเล็กเปิดมาเป็นต่อสามหนึ่งโอ้โห มวยแบบนี้กินเยี่ยมยุทธไม่ได้ง่ายๆหรอกครับมีโอกาสเบียดมีโอกาสเบียดมีโอกาสพลิกมาเป็นต่อ และมีโอกาสพลิกชนะได้ด้วยกับมวยคู่นี้ ลงทุนรองเป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับเยี่ยมยุทธปอมงคลอิน สูงยาวเข่าแหลมฝีมือดีฉลาดรวดเร็ว ผมมองว่ามีโอกาสพลิกมีโอกาสเบียดก็ตัวบางทุนเอานะครับแพ้ชนะก็จะได้ตังค์ รองมาที่ยอดยุทธเยี่ยมยุทธปอมงคลอินนะครับ มาดูคู่เอกรายการในวันชัยน้อยสตยบางแสน วันชัยน้อยสิงห์ปาปากน้อยกับทางด้านเด่น ศิษย์นายกทวีปตะพงกับวันชัยน้อยเดี๋ยวนี้มาซ้อมแฟร์แท็ก ประเภทหนักแรงเตะขาต่อยหมัดปั้มทีเข่าในเหนียวหนึบเด่นนี่แข็งแกร่งแข็งแรงนักชกจากบุรีรัมย์แต่ว่าความเชื่อถือน้อย โดนไม่ได้ โดนแล้วทิ้งตัวง่ายๆมวยค่ายนี้ ไม่ชอบมวยต่อก็นั่งดูครับวันนี้อย่ารองเป็นทีเด็ดในรายการอีกตัวครับวันใจน้อยซอตยบางแสนนะครับสรุปมารักมาชอบวันนี้คู่แรกเปิดหัวมาเด็ดแค่สิบเก้าเป็นทีเด็ดในรายการครับย้ำแค่อีกครั้งยอดคังชั้นนครศรีคู่ที่สองชอบที่เพชรสามเพชรมวยไทยยิม คู่ที่สามรองไปที่เยี่ยมยุทธพร้อมคนอินและพิทักษ์รายการด้วยวันใจน้อยสอตยบางแสนครับขอบคุณแฟนคลับที่อยู่ข้างผมมาโดยตลอดนะครับพบใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ